ต้องเข้าอันนี้ก่อน
ลูกกินอะไรจังมาดกคักแม่มันตั้งแต่แปดตัว
นี่ครับ คือมันเป็นแอปโกงไหมครับ เข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เน็ตก็ได้
แม่ก็งามอยู่เดะล่ะ
แม่มันกระโซทีมเขาเอาไม้เนาะจุนนะเขาขาเขาตีนมาสั่นว่าแม่นติจุน
บ่
โอ้ยหมากัด
เขาบ่ได้ตีดอก เขามาแต่ร้อยเอ็ดพู้น
นี่ พอเข้ามาแล้วเข้าไปแบบนี้
รอมาดอก
นี่ครับ
นั่นน่ะ
สงสัยมันตายแล้ว อาจสิผสม
แค่เอามา
เจินมัน
บ่ไหว
เฉยๆไม่ต้องทับอะไรนะครับ
ยายด่างมึงเจินตัวนั้นน่ะ เจินมันขับเกือบมึงไปอีกแล้ว
ครับ เออ ต้องมีอันนี้ มีแค่สองอย่าง
เจินมันขับหมอนแม่น่ะนั่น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 ตาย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 ขาดเปิดอ่ะนะ
สองอย่างครับ แล้วก็ธนูนะครับ
เอามันออกแม่มันขาบอืมนั่นน่ะเบิ่งด้วยเบิ่งด้วยมันขาบปะน่ะเบิ่งด้วย
และอีกอย่างนะครับ คือสามอย่าง อีกอย่างหนึ่งเป็นอันนี้ ให้เข้านี้
ตัวนี้แหละละฮะก็มัว
กดอันที่สามครับอันนี้ใส่แปดอันนะ
ตัวอ้วนๆนี่บ่
แปดชิ้น แล้วก็ออกมาจะได้สองอย่าง นี่ครับ
ข้างแต่หน่อยเนาะ
ยิงเลยครับ ปิ้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันขาดเกือบเจ็ดไปแล้วล่ะ
งงเดี๋ยวงง อ๋อ
ข้างอีหลี
ลืม
อุ้ยขี้ดิน
เออว่ะ งงว่ะ
เกือบพอมันก็เสียนั่นมาก็เสีย
เอ้ยงงอ่ะ ทำไมมันไม่เป็นให้อ่ะ
เกือบแดงนั่นไหม
อืม ก็ได้สร้างมาแบบนี้แล้ว สร้างเป็นแบบนี้
มันบอดยามันเสียยายมา
นี
เกือบแพ้แพ้แพ้เจ็บ
่ อันนี้อยู่ข้างใน คือใส่ธนูแบนใหม่
ลอยตัว
นี่ครับ
ฉีดยาบำรุง
ใส่ธนู กดอันที่สาม ส่วนอันนี้ก็ใส่ไปแปดอัน อุ๊ยเก้าเลย
ที่แม่ซื้อมากล่องอันนั้นนะกล่องละสี่สี่สิบบาทเอง
เจ็ดแปด นี่
น้อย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 
คือถ้ายิงไม่ได้ก็ขอไป
น้อยเห็นแต่อีเจิน
นี่ไง เป็นแล้ว
เอ้ากินข้าวกินข้าวกินวะ
เป็นแล้ว ลุกเลยอ่ะ
มันกินน้ำกัน
นี่ไงครับเป็นไฟแล้ว
น้อย
ลุกเป็นไฟ
น้อยน้อยน้อย
ปิ้ว โอ้ ไฟลุกมา อ้าว คือมันกลับมานะครับดูนะ
เอามันเป็นมาเจอกัน
ลุกช้ามากเลยไฟ
เรื่องแบบนี้
เปลี่ยนเปลี่ยน
เพื่อนบอกกับไผ
บันทึก นี่นะครับ
มันทึกไปยัง
เป็นไฟแล้ว
กินข้าวออกจากนี่ฮอดบ่ายสาม
ดี หาสัตว์หาสัตว์ อย่างเช่นสัตว์ตัวนี้ โอ้ยตายไวมากเลย
ประมาณบ่ายสามครึ่ง
นี่นะครับ ก็ขอจบคลิปอย่าลืมกด subscribe นะครับ ขอบคุณครับ